สุภาพบุรุษสามารถใช้เองได้ที่บ้านไม่ต้องพึ่งภรรยาเลยนะคะทำเองค่ะไปร้านเสริมสวยก็โอ้ยแบบอายสาวเนาะเราก็ทำเองที่บ้านค่ะเทในอุ้งมือค่ะแล้วก็เอ่อ นวดค่ะจากโคนผมจะหลดปลายผมค่ะแล้วลูบไล้ทั้งเส้นผมและโคนผมหมักไว้แค่สิบนาทีค่ะ ค่ะ ถ้าผมแห้งเกินไปเราก็ โอ้โหทำไมปล่อยให้หงอกอย่างนี้นะพ่อหนุ่มๆชอบสุภาพบุรุษท่านนี้ค่ะพ่อหล่อมากเลย คุณอะไรคะอูขนาดสามีมายังบอกเขาหล่อเลยอะไม่มาแล้วจะขนาดไหนเนี่ยชื่ออะไรคะ
คุณสวัยสนิทชัยครับ
คุณสวัยนะคะคุณสวัยเดินมาสง่าแต่ไกลเลยค่ะผมขาว น้อยจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหคุณสวัยหล่อขนาดนี้นะทำไมปล่อยผมให้ขาวอายุเท่าไหร่คะ
สี่สิบสอง
โอ้ สี่สิบสองคุณทันอายุเท่าไหร่คะ
ห้าสิบเอ็ดครับ
โอ้ห้าสิบเอ็ด เพิ่งจะห้าสิบเอ็ดเองเนี่ย ปล่อยผมขาวทำไมเนาะเพราะว่าเคมีมันไม่ดีนะคะ ถ้าตอนนี้มีสวอนคอยดูนะคะห้าสิบเอ็ดจะกลายเป็นสี่สิบเอ็ด
คุณบุญทันค่ะพรีเซนเตอร์ลุงเมื่อกี้เห็นลุงที่ไหนเดินมานะคะเดินเข้ามาอ้อคิดว่าคุณลุงเห็นไหมคะขาวหมดเลยค่ะนะคะโอ้โหวันนี้วันนี้เป็นคุณพี่คุณพี่บุญทันนะคะ หล่อค่ะเป็นหนุ่มขึ้นดูสิคะ พลิกชีวิตนะคะย้อนวัยเป็นสิบปีภายในสิบนาทีค่ะปรบมือให้คุณบุญทันด้วยค่ะนะคะย้อนวัยภายในสิบนาทีย้อนวัยไปถึงสิบถึงยี่สิบปีโอ้โหมีแชมพูที่ไหนเนี่ยอย่างเงี้ยเขาถึงจะเรียกว่าแชมพูมหัศจรรย์ มหัศจรรย์จริงๆนะคะค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะคุณบุญจันทร์ค่ะคุณบุญจันทร์เนี่ยค่ะเมื่อกี้ค่ะจำไม่ได้อีกเช่นกันคุณลุงค่ะคุณลุงบุญจันทร์นะคะเป็นไงคะ คุณพี่ค่ะคุณพี่บุญจันทร์นะคะคุณพี่อายุเท่าไหร่คะ โอ้ยหกสิบห้าไม่น่าเชื่อนะคะเหมือนประมาณสักสี่สิบเนาะค่ะตอนนี้เท่าไหร่คะห้าสิบหกย้อนไปอีกเกือบยี่สิบปีค่ะขอบคุณที่คุณไหนค่ะคุณสมัยไงคะ โอ้เมื่อกี้จำไม่ได้ค่ะเขาบอกว่าอุ้ยใช่เหรอคิดว่าหนุ่มที่ไหนเชิญบนเวทีเลยค่ะดูเปรียบเทียบนะคะดูการเปรียบเทียบนะคะเป็นหนุ่มไหมคะคุณต่อย โอ้ยดูสิเหมือนอาตีน้อยเลยค่ะ หล่ออ่ะเหมือนอายุยี่สิบกว่าเลยอ่ะ คุณคุณคุณสวัยอายุสี่สิบกว่าเหรอ เหมือนยี่สิบกว่าเลยตอนนี้เห็นด้วยไหมคะ เห็นด้วยเนาะหล่อมากเลยอ่ะดูสิ ไม่ไม่น่าเชื่อค่ะไม่น่าเชื่อเลยอ่ะเมื่อกี้อาแปะเมื่อกี้เหมือนอาแปะเนาะแต่มาตอนนี้เป็นอาตี อาตีอาตียืนใกล้ๆค่ะโอ้โหหล่อมากเลยรู้รู้สึกว่าเออเมื่อกี้พี่น้อยสัมภาษณ์ว่าภรรยาอยู่ด้วยไหมคะ โอ้โหตายแล้ววันนี้ได้ใหม่แน่เลย นะคะค่ะขอบคุณให้คุณสวัยค่ นะคะ